การหย่าทางโทรศัพท์จะใช้ได้หรือไม่
ถ้าผู้หย่าเป็นผู้มีสิทธิ์ในการหย่า
ครับ
แล้วก็เป็นคำพูดที่ ชัดถ้อยชัดคำ แล้วก็สื่อสารได้อย่างตรงไปตรงมาว่าเป็นการหย่า
ต้องมีพยานไหม
การจริงๆแล้ว การมีพยานเนี่ยเพื่อยืนยันว่ามันเกิดการหย่าจริง
อืม
ฉะนั้นมีพยานดีที่สุด
อ๋อ
เพื่อที่จะเอาเวลาเอามากล่าวอ้างมันจะได้ ไม่เกิดปัญหาแต่ถามว่าถ้าไม่มีเนี่ยพ้นไหมอันนี้คือหลุดไหมคือ
ครับ หลุดไหม
แน่นอน
อืม
เพราะสมมุติเราหย่าภรรยาในบ้านเนี่ยมันต้องมีพยานไหมล่ะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องไงโดยพื้นฐานของมันไม่ต้องแต่ตอนนี้ด้วยกับทางโทรศัพท์เนี่ยพยานเนี่ยแปลว่ายืนยันว่าผู้หย่าเนี่ยมีสิทธิ์ในการหย่าจริงและเขาคือบุคคลที่หย่าจริงยืนยันตรงนั้นต่างหาก
อืม อ๋อทำดีละ